บักฮานี่มันไม่ได้เรียกฮ้อนเรียกหนาวนี่นี่ บางงานนี่ไปเยี่ยวได้หาจิ้มนกเข้าขีบออก บัดนี้ถึงเรียกเจนซี่โบกเดียวจะไหนมาส่งเป็นข้าวแต่บักฮาตาเหลียกเอ้ยนอนอ
ไม่ต้องไปห่วงไม่ไปเราไปคล้องใช่แล้วแกมาซอย
โอ้ ยอย่าเฝ้ามาบายไหลไหมล่ะ แนวนี้เนี่ยมันอันตรายอ่ะย้ำจังซี่นี่มันเป็นตาย่านอ่ะ มันทมน้ำลายใส่อีกวันนึงหาว่าบ่บอกเนี่ย บายคิดว่าเป็นของเล่นบ่ฮะ
เพคะ
บายไปบายมากก็สิยามคือแอนอรดีเด้ โมเมนต์บ่โพดหนาวหนาวจังสี่กันเขาบ่จับมือมาใส่นี่บ่นอนเลยว่าสั่นต่อไป
ไปตามแผนได้วางไว้แก้วดีใจแล้วตอบว่า จะเสียตัวนี่ละแม่ องค์ชายค่ะองค์ชายค่ะ
อ๋อ
โอ้เสียงขาแม่มันเป็นอะไรใจค่ะแม่ องค์ชายค่ะองค์ชายค่ะ อย่าตกใจในเรื่องนี้ดีกี่เริ่มซอยพลัง ให้คึงคังคึกคักได้เลือดไหลแลนธรรมดา ดื่มลงไปมันก็สิกระชุ่มกระชวยแบบนี้เราไปเข้าใจ องค์ชายขายังเขามาหาแก้วจะมามาเดี๋ยวแก้วนวดให้นะเพคะ ยับเข้ามาเพคะมอมฉันรักษาได้องค์ชายขอกอดแก้วแม่แก้วหนาวหนาว
โอ้ยกุย
กุยเกี่ยวบ่เพคะ
กุยองค์ใต้
กุยก็บ่เป็นหยังหรอกเพคะเดี๋ยวนะชอบสองคนมาอาบน้ำน่ะ
หัวเทียนองค์ใต้มันก็จิตตะนุย
เดี๋ยวเกี่ยวซอยค่ะเองไปคลองชายองค์ชายขาเกี่ยวนะทนมาไหวแล้วจะขอหอมแก้มองค์ชายได้บ่เพคะ
ทำสวนนี่เลย
แต่อีหลีบ่ไปคลองชายถ้าสั่นน่ะแก้วหอมเลยนะ หนึ่ง สอง นี่มันหนาคือไดโนเสาร์เป็นสู
เอา
ตัดกู
ไดโนเสาร์มันเป็นพืชหรือสัตว์อ่ะ
เป็นสัตว์หน้าตาคือมึงนี่ล่ะ
โอ้ยกูเกิดเพราะท่านดอก โอ้ยคนอหย่างกับตามาจอยแท้
จ้อยแล้วมันสิเป็นหยัง
น้ำผัวนอนน้ำสิบ่คือขี่จักรยานบ่มีลมนี่ ตั้งมือก็สิคือปักเสียงเป่าทุกตัก
มาทางไหนเถอะ
อันมึงกินยาตาขี้กระตือจักเทียวะ
กินอยู่มันบ่อ้วน
มดจนมดโตมีจีนพอสองกิโลวะ
ว้ายกินมาพ่อสองกิโลตัวหีกูพ่อได้หมดมึงลงวะ เบิ่งหน่อยมันแล้ว
บ่เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันต้องทำหีแมวนี่ล่ะ
เห็นและตี
ผู้น้อยๆแหม่ของป่านล้านมัน
โอ้ยกูมันใหญ่อยู่แล้วมึง
เหม็น
มาคุบดอกมึงเถิงอีก
บ่ได้คุ้มเลยรัศมีหากิโลถือกินป่านฟ้าหมู
กูมึงมันอยากกับกูขักเนาะหนีไปได้ไหม
หยุดกูรู้นะ
ดูอย่าง
มึงสิรอกี่องค์ชายบ่
หูแล้วก็ไปนั่งอญี่ปุ่น
เอ้ยหูมาทุกเรื่องกูน่ะแปลเงินน้ำผัวเขากูน่ะเขาไม่กินมาท่านน้ำจำในบ่ผัวเก่า
แม่นอย่างละคูโพโพลงน่ะ
หนาวหลายแต่ที่กิบก็บ่อยู่หัวมคิดเบิ่งโลดวายเอาเนี่ยละวายผัว
ขอบคุณจ้า
มึงจะมาหอมแก้มเด้อหอมแก้มแล้วเนี่ย
สิลงไปสวนลินอยู่
หามเอ้ยแก้วบ่มีสมัยอยากอายคือมันเป็นสวนลินเขาดอก
บ่มีแขวซะมันนะ
ไปอีปลาดุกยักษ์เคลื่อนอุบลรัตน์
เอา
ไปนั่งตึบเงือบอยู่กูน่ะอย่าปากอย่าเมาเห็นอย่างมีซีรีเลย
ไล่กูตาเตียกะตั้นกูถีไปอยู่ระเบียบคือเก่าก็ได้
ไปโลด
เสียใจเด้อเดี๋ยวนี้หมอลำระเบียบเขาว่าเอาหมอลำเท่า
เสียใจเด้อพ่อใหญ่จิ๋วเฒ่าก็กูเด้อ
ถอยออกไปเด้อแก้วมันบ่ดีดอกเล่าว่าไผสิรับรักษาก็รักษาบ่ได้โรคแนวนี้บ่เพิ่งหมอ
กะแก้วนี่เราไปคำใช้ที่รักษาได้น่ะ
บ่ได้ดอก
แก้วสิขอรับใส่มาดิโอ้ย
แหงหนาวมากแหงแลนหันมาดิแม่
เปล่าอย่าไปเป็นอย่าไปกินปันเขากีท่าใคร
มานี่
โอ้ยเนาะ
แก้วสิขอรับใส่มือนวดไหลตามแขนเขาปวดขาที่สามเป็นไง
เดี๋ยวให้มันแล้วเลยมันบ่นี่
เพคะพยาบาลดูแลซอยเหลือพออวนอาย
เอา
คันบ่อมเป็นชายแทนยังคำนี้สีไลว่าวตรงๆก็ได้มองฉันนี่มักหมออมแก้วมาของฉันได้ไหมคะแก้วอ่อนๆผู้ใดนี่แม่
เหลียวบางนี้มีแต่กระดูกคงเป็นไปเพราะใดเจ้าเป็นแค่นั่งสนมลูกแม่นมอยู่ในวังอย่าไฟสูงเกินสันบ่มักบ่มีอารมณ์บ่มักคนจอย
โว้ยแอนอรดีกับจ้อยกันนั่นตัว
แอนอรดีเราจอยอยู่แต่ว่าเราดากไงเด้อ
เป็นหยังล่ะ
ตีดังตาบหมดแล้ว
ถือใจมันคักเนาะ
ขั้นอ้อยเอาปานนี้บ่มีใจบ่ไหววัน องค์ชายอารยันเป็นกระเทยเสียงเงียนไว้
เอา
ยิงเตือเห็นบ่เป็นชัก เออเออ กะเทยแต่อีนายเนี่ย